และเครื่องนี้เปลี่ยน CPU อีกแล้ว คือ i5 13400F 10 Core 16 thread นี่คือ i5 การ์ดจอเป็น Inno 3 นี่คือ Inno 3D GeForce RTX 4060 ครับ RAM 8 GB ครับ ตัวใหม่ครับ Cat 24 L2 ฮะ ในราคา 25,000 ถ้า 25,000 ได้จะขนาดนี้นะคร่าวๆนะ เรามาดูกันครับว่า e-core ที่เพิ่งเข้ามานั้น ผล test มันเป็นยังไง ผมยกตัวอย่างเกมแรก Hogwarts Legacy ปรับภาพเป็น High Ray Tracing เป็น High ครับ 2K DLSS Balance ครับ เฮ้ย เฟรมรู้สึกว่าจะดูดีขึ้นหรือเปล่าวะ 90 บวกบวก ในราคา 25,000เอาผมพูดราคาเลยก็ได้เอา 90 เฟรม ตรงนี้ โอเคไหม ปรับไปที่ Full HD สังเกตดูครับ 115 120 เฟรม อันนี้ผมแถมให้นะ นี่คือ Full HD นะ แม่งเล่น Hogwarts ได้ขนาดเนี้ยได้ 120 เฟรม อ่ะ ต่อไปครับ Forza Horizon 5 ครับ 2K เปิด DLSS Balance เปิด Frame Gen 2K เปิด DLSS Balance เปิด Frame Gen 138 เฟรม 145 เฟรม 150 เฟรม โดยที่ CPU แม่งนิ่งมากนะ ที่ 20% 30%เท่านั้นนะครับ 145 เฟรมแล้วการ์ดจอรัน 99 นะครับ ต่อไป Cyberpunk 2077 ครับท่านผู้ชมครับ 2K ก่อน Texture เป็น High DLSS Balance เปิดออก Frame Gen on ก่อนเลย Frame Gen ปรับ High หมด Ray Tracing เป็น on ครับ อันนี้ 86 เฟรมนะ เออ เออน่าสนใจนะนี่โอ้นี้กดไป 100 เฟรม CPU 50 54%เดี๋ยวเรากลับไป Full HD ก่อนครับ โอ้โห 124 ดูดิ เนี่ย ต่างกับต่างชิบหายไปป่วง จะพูดยังไงดีเสือคือ เราจะได้เห็น i5 ที่ 3 F ทำงานแบบ 80%อ่ะ ไอเสือดูดี ตัวนี้แม่ง 440 แช่ไปเลยฮะ โอ้โห ใช้ได้ครับ ต่อไปครับ Marvel Spider-Man Miles Morales ครับ 2K DLSS Balance นู่นนี่นั่นเปิด Frame Gen หมดแล้ว กราฟิกเป็น Very High Ray Tracing Very High โอเค โอ้โห โอเคแล้ว ดูดิ 190 98 91 98 frame rate มีเกิน100อยู่แวบๆนะครับ โดยรวมดี ผมปิด frame gen ยังเปิด DLSS อยู่นะ ถ้าผมปิด frame gen เหลือเท่าไหร่ ร่วงมาเลย 20 เฟรม ไม่สิ ร่วงมาเลย 30 เฟรม นี่คือการปิด frame gen ครับ นะครับ FiveM เมืองแฟมผู้เล่น 700 กว่าคน ถ้า 2K ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก On X2 Very High 2K frame rate ไม่ต่างแต่การ์ดจอรันเต็มว่ะ 98 เมื่อกี้การ์ดจอยังรันประมาณ 96 อยู่เลย อันนี้ 116 เฟรม พี่เรื่องนี้นะ เนี่ย ดูดิ นี่ 2K แล้วอยู่คนเดียวนะ100เท่าไหร่อ่ะ ก็ตันนะ เพราะมันตัน frame rate มันตัน 188 นี่ 150 นี่ยังไม่สูงอีกเหรอ สูงแล้วนะ เอาอะไรอีกนะครับ ต่อไป Red Dead Redemption 2 ฮะ 2K Texture Ultra ที่เหลือเป็น High DLSS Balance ครับ 102 เฟรม 103 เฟรม อุณหภูมิ 60 องศา ถือว่ารับได้อยู่ครับ Last of Us Part 1 นี่แหละ 2K DLSS Balance ปรับภาพ High เห็นไหม frame rate ของมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะ โอ้โห สูงครับ อันนี้ 2K ครับ ปรับ High ประมาณ 97 95 เฟรมตรงนี้ Full HD ล่ะ ขนาด i5 แม่งยังกิน 84% 87% ถ้าเป็น i3 นี่ก็ตายอย่างเขียด แต่อันนี้ไม่มีปัญหา เพราะว่า CPU มันเหลือ SCUM ครับ ตอนนี้เป็น 2K กราฟิกเป็น High DLSS เป็น Balance อ่ะ SCUM 2K เนี่ยเห็นไหมอย่าง SCUM เนี่ยเป็นเกมที่ไม่กิน CPU นะ ทุกคนเห็นภาพผมปะเนี่ย 115 เฟรมนะ 116 เฟรมนะ 2K ปรับ High DLSS Balance กดไป 124 เฟรม ลดลงไป Full HD ครับ โห Full HD นี่แม่งแบบ 170 ทำไมมันดูสูงกว่า i3 เยอะจังวะเนาะ นี่ โอ้โห อันนี้ไม่ได้ลำเอียงนะ มันสูงนะเนี่ย อันนี้สูงเลยนะเนี่ยคุณเสือครับ เอา Diablo 4ก่อนแล้วกัน 111 เฟรม 115 เฟรม 125 เฟรม โอเค 130 คือเหมือนกับ i3 เลยอันเนี้ยมันก็ไม่กิน CPU เว้ยอันเนี้ย system เนี้ยได้ 130 140 เฟรมครับ 133 เฟรมครับเนี่ยเหมือน i3 เลยนะ PUBG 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 test ดูหน่อยครับ PUBG นิดนึงนิดนึงครับ 2K นะ มองศัตรูไม่เห็นนะตัวอย่างจะ very low นะ texture กับ view set เป็น ultra texture เป็น ultra ครับ 2K 245 250 ครับ เห็นปะ 2K frame rate ไม่ตกฮะ 2K frame rate ไม่ตก 268 270 เฟรมบ้าจัด CPU i5 13 400F 10 Core 16 7 นี่คือ i5 Mainboard MSI Pro H610ME DDR4 วันนี้ RAM จะเป็น Kingston Fury เหมือนเดิม 16 GB เหมือนเดิม Dual Channel เหมือนเดิม แล้วก็ Storage ได้เป็น Lexar NM620 เหมือนเดิม 256 GB ตรงนี้ Read Speed 3,500 เมกาจอเป็น Inno 3 นี่คือ Inno 3D GeForce RTX 4060 ครับ RAM 8 GB ครับ ตัวใหม่ครับ Cache 24 L2 ฮะ แล้วก็ Power Supply ครับ 600 วัตต์ 80 plus ไว้นะครับ ภายในเครื่องก็จะเหมือนเดิมเนาะ CPU Z แบบไวๆ Raptor Lake i5 13400F TDP 65 วัตต์ Turbo 4.6 ครับ นี่เหลือนะ 10 Core 16 Thread เห็นปะ Cache 20 Meg ครับ MSI Pro H610ME Memory 16 GB DDR4 ภาษามา200 MHz การ์ดจอเป็น RTX 4060 3072 CUDA Core เหมือนเดิมนะ RAM 8 GB 128 บิต Hynix 272 GB 453 Effective ครับ สนใจก็สามารถที่จะอันนี้สั่งซื้อได้เลย สั่งซื้อได้เลย สั่งประกอบได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เครื่องนี้ 25,790 จาก iHAVECPU เจอกันใหม่ครั้งหน้า ลาไปก่อนนะครับ เจอกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ